สวัสดีจ้า สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพงอีกแล้วเด้อจ้าเนาะ มื้อนี้เนาะกลับมาพบกับแม่แพ่นอีกแล้วค่ะใน วันที่วันที่ยี่สิบสามเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบสามมีนาคมสองห้าหกหกเนาะ ค่ะ คลิปนี้เพ่นก็จะเอาแนวทางฮานอยของอ่า อาจารย์ไสวแล้วก็เซียนศรีสะเกษเนาะค่ะ มาฝากมาต้อนให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันเด้อค่ะเนาะเพราะว่าตัววิ่งตัวรูดของอาจารย์ไสวแล้วและของเซียนศรีสะเกษไม่ค่อยพลาดเด้อจ้า เอฟ ซี เนาะถ้าผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะเอามาจับใส่ของอาจารย์ไสวแล้วก็เซียนศรีสะเกษได้เด้อค่ะเนาะค่ะแต่ว่าเลขนิมิตของ เซียนศรีสะเกษเมื่อวานนี้เข้าเนาะค่ะสามเจ็ดเนาะค่ะ เอฟ ซี เข้าอยู่เนาะเลขนิมิตหรือเลขจับคู่ของเพิ่นเข้าอยู่เมื่อวานนี้เพิ่นก็ว่ามั่นใจอยู่เนาะเพิ่นบอกว่าเมื่อใดเพิ่นว่าบ่มั่นใจเพิ่นก็จะบอกว่าบ่มั่นใจเนาะอาจารย์ไสวจะเป็นคนตรงๆเนาะถ้าว่า เมื่อใดเพิ่นว่ามั่นใจก็เข้าให้เพิ่นอีหลีเนาะ ค่ะเมื่อวานนี้เพิ่นก็บอกว่าบ่ค่อยเออเมื่อวานนี้เพิ่นว่ามั่นใจต้องเข้าแน่นอนเนาะเพราะว่าหลุดมาหลายมื้อแล้วเพิ่นว่าเนาะ อันที่ว่าตัวจับคู่นั่นเนาะเนาะแต่ว่าตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นยังบ่หลุดเทื่อเด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะค่ะ ส่วนของเซียนศรีสะเกษก็คือกันเนาะค่ะ ก็ตัววิ่งตัวรูดเข้าทุกมือเนาะแต่ว่าจับคู่ก็อาจจะมีพลาดแน่เนาะเพราะว่าเพิ่นแยกน้อยมาให้เนาะเมื่อวานนี้เสียดายหลายค่ะ เอฟ ซี ของเซียนศรีสะเกษเนาะ จากน้อยพิเศษไปออกน้อยปกติจากน้อยปกติมาออกน้อยพิเศษเนาะค่ะเมื่อวานนี้ของเซียนศรีสะเกษนะเดี๋ยวเด้อเพิ่นจะเอามาเบิ่ง เพิ่นเสียดายแทน เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะ เสียดายแห้งค่ะ นี่ค่ะ ของเซียนศรีสะเกษเนาะ สามเจ็ดเนาะค่ะ สามเจ็ดแล้วก็ เจ็ดเก้าเนาะเมื่อวานนี้แม่นบ่ค่ะ เอฟ ซี เจ็ดเก้าบ่เนาะ ออกน้อยปกติเนาะค่ะส่วน สามหนึ่ง ออกน้อยพิเศษเนาะ แล้วศูนย์ ส่วนลาวพัฒนาของเซียนศรีสะเกษก็ เข่าตัวรูดเนาะเข่าตัวรูดจับคู่พลาดไปแต้มหนึ่งเพิ่นให้หนึ่งศูนย์แล้วก็ศูนย์สาม บ่มีศูนย์สองเนาะพลาดไปแต่ว่าเพิ่นให้เด่นศูนย์อยู่เนาะเมื่อวานนี้เนาะค่ะลาวพัฒนาของเซียนศรีสะเกษเนาะ เข้าตัวรูดเนาะเสียดายจับคู่พวกเขาเนาะเพิ่นให้พลาดไปแต้มหนึ่งเนาะ ให้ศูนย์สามให้ศูนย์หนึ่งมาออกศูนย์สองเนาะค่ะ เอฟ ซี เสียดายหลายเนาะ ค่ะก็ถือว่าเขาเนาะค่ะ เอฟ ซี ของเพิ่นก็เขาดีอยู่เนาะ ค่ะเอา เอฟ ซี คนใดเข้ามาแล้วค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องคำแพง channel ให้แม่เพนด้วยเด้อค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เพนหาแนวทางดีๆเด็ดๆของแนวทางฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทุกๆมือเนาะแต่ละมือก็ต้องได้หาแนวทางมาฝากมาตอน เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ได้มีเอ่อมีแนวทางเอาไปพิจารณากันนะคะค่ะมาหวัดดีจ้าเร็วเอาหวัดดีจ้าคนคนสวยจ้าเอาเอาซี่ตัวไหนซี่ตัวไหนเอาไอ้ยิ้มหวานให้ เอฟ ซี ก่อนนี่ ใครชื่อคำแพงยกมือขึ้นเอาเอาใครชื่อคำแพงยกมือขึ้นเน่เก่งมากเลยไหนตาอยู่ไหนตาตาอยู่ไหนบอก เอฟ ซี หน่อยตาอยู่ไหนตาน้อยๆตาดำๆนะหึหึคนเก่งนี่นะนะขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยลูกขอบคุณเด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้คำแพงและแม่เพนทุกๆวันเนาะค่ะโอ้โหเนาะถ้าผู้ใดเนาะค่ะสนใจจะบูชาเนาะค่ะพญาเล็บคุดแล้วก็สั่งจองครีมแคลเซียมยาตาเนาะค่ะก็สั่งจองมาได้เนาะเพราะว่าทักไลน์มาเด้อค่ะเบอร์ที่เพ่นขึ้นหน้าจอให้เนาะค่ะแล้วผู้ใดจะเข้ากลุ่มฟรีเนาะค่ะก็ทักไลน์มาเดี๋ยวเพนดึงเข้ากลุ่มแนวทางฮานอยนะคะเมื่อใดที่แนวทางของเซียนใดบ่มาเพ่นก็จะเอาลงทางกลุ่มให้เนาะมาช้าเนาะค่ะเพ่นบ่ทันได้ลงทาง YouTube ให้เนาะก็จะเอาลงทางช่องเอ่อทางกลุ่มให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะค่ะเพราะว่าบางมือก็มาช้าเนาะคือเมื่อวานนี้ของปู่สี่สิบก็มาช้านะคะก็ได้ลงทางกลุ่มให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ เอฟ ซี พญาเล็บครุฑเนาะค่ะของปู่สี่สิบเนาะเป็นผู้ปลุกเสกเนาะถ้าใครบูชาไปแล้วเพนก็จะเอารายชื่อและก็วันเดือนปีเกิดให้พี่ประหัตเอาไปให้ปู่สี่สิบเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้ทุกคนเด้อค่ะเนาะโอ้หัวชนโต๊ะแล้วมามาโอ้ยหัวชนโต๊ะติอ่ะเอาบอก เอฟ ซี ดูโอ้นี่ล่ะเป็นอย่างนี่เนาะค่ะเดี๋ยวเพ่นจะพา เอฟ ซี เบิ่งแนวทางของเซียนศรีสะเกษแล้วก็ของอาจารย์ไสวกันเลยเนาะค่ะเนาะจ้าบ๊ายบาย เอฟ ซี ด้วยเอาบ๊ายบายอีหลาไปนอนเด้ออีหลาอยากนอนแล้วเด้อคำแพงไปนอนก่อนนะคะเร็วเร็วค่ะขอบคุณจ้าด้วยขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณ เอฟ ซี เร็วค่ะเอาไปไปไปได้เลยไปนอนไหม แล้วค่ะ ค่ะเดี๋ยวค่ะเบิ่งไปเบิ่งแนวทางค่ะ เอฟ ซี นี่เด้อจ้า เอฟ ซี แนวทางฮานอยของเซียนศรีสะเกษเด้อค่ะเนาะ วันนี้วันที่ยี่สิบสามมีนาคมสองห้าหกหกเนาะ ก็มีสองน้อยนะคะเพิ่นแยกน้อยมาให้เนาะเมื่อวานนี้เสียดายหลายนี่ค่ะ เอฟ ซี ของเพิ่นเนาะ ออกสลับน้อยกันค่ะน้อยพิเศษไปออกน้อยปกติค่ะนี่ค่ะสามเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะค่ะ แปดเจ็ดเก้าบ่มันออกเมื่อวานนี้หรือว่าแปด เจ็ดแปดเก้าบ่ เอฟ ซี เพิ่นก็ลืมคือกัน นี่ค่ะ สามหนึ่งจากนอยพิเศษเออจากนอยปกติมาออกนอยพิเศษสามเจ็ดจากนอยพิเศษไปออกนอยปกติเนาะ เสียดายแห้ง ค่ะเอาบ่เป็นหยังเนาะมื้อนี้สู้ต่อมื้อนี้สู้ต่อเอาไหมนะคะแก้มือไหมเนาะ ค่ะนี่ค่ะ นอยพิเศษวันนี้เด้อจ้า เอฟ ซี นี่ วิ่งรูดสี่กับห้าเนาะค่ะนอยพิเศษส่วน วิ่งรูดสี่กับห้าบนล่างเด้อจ้าเนาะจับคู่ให้สามตัวก็มีแปดสี่ห้าแปดห้าหกเนาะ แล้วก็จับคู่สองตัวให้ก็มีสี่ห้าสี่หก แล้วก็ห้า สี่แปดสี่เก้าห้าหกห้าสี่ห้าแปดห้าเก้าเด้อจ้าเพิ่นเน้นที่สี่ห้าแล้วก็สี่หกเนาะจ้า นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนศรีสะเกษนอยพิเศษนะคะบนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าจับคู่สามตัวให้ก็มีแปดสี่ห้าแปดห้าหกแล้วก็สี่ห้าสี่หกแปดสี่สี่เก้าห้าหกห้าสี่ห้าแปดแล้วก็ห้าเก้าเนาะค่ะเพิ่นเน้นให้ที่สี่ห้าแล้วก็สี่หกเนาะจ้า นี่จ้า ส่วนนอยปกติวันนี้ ท่านให้วิ่งรูดเจ็ดกับแปดบนล่างเด้อจ้านี่ เจ็ดกับแปดบนล่างเนาะก็จับคู่ให้สามตัวก็มีหกแปดเก้าแล้วก็หกเจ็ดแปดเนาะจ้า แล้วก็จับคู่สองตัวก็มีแปดเก้าแปดเจ็ดแปดหกเจ็ดห้าเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้าเนาะจ้า เพิ่นเน้นที่แปดเก้าแล้วก็เจ็ดแปดเนาะ ของ แนวทางของเซียนศรีสะเกษนะคะ เพิ่นอาจจะเขียนหนังสือบ่ค่อยงามเนี่ยค่ะ เอฟ ซี แต่ว่า ก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เด้อจ้าถ้ามันบ่ชัดถ้ามันบ่ สวยบ่งามเนาะค่ะตัวหนังสือเพิ่นเขียนหัดฝึกเขียนใหม่เนาะจ้า จ้ะ เอา แนวทางฮานอยของเซียนศรีสะเกษได้ไปแล้วทั้งนอยพิเศษและก็นอยปกติเนาะค่ะเอาไปเฮงๆรวยๆปังๆกันเลยค่ะ ได้ของเซียนศรีสะเกษไปแล้วมาเบิ่งต่อของอาจารย์ไสวกันเลยจ้าว่าจะได้ตัวใดมื้อนี้เนาะ เอานี่จ้ะ วันนี้ของ อาจารย์ไสวเนาะฮานอยวิ่งรูดสองกับหนึ่งเนาะตัววิ่งตัวรูดวันนี้เด่นที่สองรองหนึ่งเด้อจ้านี่ค่ะ ส่วนตัวประกบก็มีสองมีสี่มีห้ามีหกมีศูนย์เนาะค่ะ มีอยู่ห้าตัวเด้อจ้า ส่วนเลขนิมิตหรือเลขฝันก็มีสองห้าสองหกสองสี่อุ๊ยลืมเขียนวันที่ค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อค่ะ เพ่นเขียนวันที่ให้เด้อค่ะ ลืมค่ะ ขอโทษหลายๆ นี่นะ ลืมเขียนวันที่ให้ เอฟ ซี ซะ วันที่ยี่สิบสามเนาะค่ะ แป๊บนึงนะคะเพ่นเขียนวันที่ นะ เขียนแล้ว ลืมเขียนวันที่ให้ค่ะ ขอโทษหลายๆ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสววันนี้วิ่งรูดสองกับหนึ่งนะคะ ตัววิ่งตัวรูดไม่ค่อยพลาดเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดมาจากไซดีๆเด็ดๆก็เอามาจับไซใดเนาะค่ะ นี่ค่ะ วิ่งรูดสองกับหนึ่งเด่นที่สองรองหนึ่งตัวประกบก็มีสองมีสี่มีห้ามีหกเนาะ แล้วก็เลขนิมิตหรือเลขฝันก็มีสองห้าสองหกสองสี่ค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ เอามาเบิ่งเทียบใส่กันว่ามีตัวไหนตรงกันแน่ค่ะ เอฟ ซี บ่มีค่ะ ค่ะตัวนี้ของของเซียนศรีสะเกษจะสูงเนาะค่ะ ส่วนของ อาจารย์ไสวจะต่ำเนาะค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ก็เอา ของขั้นขั้นว่านี่ของ ซี กับหาของเพิ่นก็มีเอามาประกบใส่กันเนาะ อาจารย์ไสวบอกว่า เลขตัวประกบชอบมาด้วยกันเนาะเมื่อวานนี้ก็มาด้วยกันเนาะค่ะของอาจารย์ไสวเนาะ ค่ะก็เอามาจับใส่ฐานน้อยปกติเนาะ ก็จะเอามาจับใส่สองเจ็ด สองแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเนาะค่ะ เอฟ ซี คันว่าตัววิ่งตัวรูดของสองท่านเนาะไม่ค่อยพลาดเนาะเอามาจับใส่กันเลยจ้ะ เอฟ ซี นี่ค่ะแคปหน้าจอเอาเด้อจ้า แนวทางดีๆเด็ดๆจากอาจารย์ไสวแล้วก็เซียนศรีสะเกษเด้อจ้า วันนี้เพ่นก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะค่ะเฮงๆรวยๆปังๆไปด้วยกันเด้อค่ะกับฮานอย และก็ วันนี้ไม่มีลาวพัฒนาเนาะลืมไปว่าจะพูดลาวพัฒนาขอโทษหลายๆเด้อจ้ะเอาสุดท้ายแล้วเนาะได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะเข้าไป สั่งซื้อได้เลยตำไทยตำลาวบ้านหมวยรวยทรัพย์แปดแปดนะคะ รอรับสายให้บริการ เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกวันนะคะเชื่อใจได้ไว้ใจได้นะคะ ค่ะคลิปนี้เพ่นกับบ่มีหยังหลายแล้วเพ่นก็ขอลา เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าสวัสดีจ้าเบิ่งคำแพง